สวัสดีครับพี่น้องป่องปายนะครับ นี่พาพ่อใหญ่สัมพันธ์พามาเห็ดนะครับ ทีมงานตัดไม้หาเห็ดนะครับเกียร์ หลายคนสี่หาคน เกือบสิบคน หาเห็ดนะครับ ลุยต่อครับเริ่มเดินทางแล้วไปกันสามสองหนึ่ง ไป ไป มามาพี่น้องมา คุยกันต่อ ไปเลยไปเลยไปเลย ย่างไวๆเนี่ยยายนะก็ได้ ไปลุยกันต่อไปพี่น้องไปฟ้าฟ้าเสาท่านเฮ็ดมายายนี่อย่าหา ไปไป เศร้าเมื่อยไว้เถอะยายส่งผู้ ได้สองสามดอกนี้เศร้าเมื่อยไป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  หาต่อ เออผู้ อันนี้เฮ็ดพี่เบื่อบ่เอาดีใจเบิดนึกว่าเฮ็ดกินหาม ลังหลายๆบ่เอาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะอีหยังนี่เออ นี่เฮ็ด ทำฟานพี่น้อง อันนี้คือเฮ็ดทำฟาน นะครับ เอาไปปิ้งทาเกลือนะครับผู้ใดมักอันนี้กินบ่แซ่บดอกมันเฒ่าแล้วแก่แล้วนะ ในสองดอกเอากินไปไปไปหาต่อยายดำ ไปไปไปมันคือเนาะ หาทางอื่นต่อ มองสิได้แกงนะนะอย่าหา โอ้ เขาเจ้า จะไปหาเห็ดหม่องใหม่ ไปอีกปั๊บไปย่างไหนหม่องบกวัดครับสิเว้า เดี๋ยวกินง่ายดอกเห็ดนี่เอาเดี๋ยวบัดนี้รอบนี้เริ่มแล้ว กับปลาใหม่แล้วเออนี่เห็นแล้ว นี่น้ำหมากบางสีแดงเรียกตามชื่อ ลักษณะนะครับเออจังสีนี่แม่จังสีนี่แม่ จังสีนี่แม่จังสีได้แกงเนาะ จิ้มจิ้มจิ้มอืม พอได้แกงพอได้แกงเออขายาวอ้วน ไม่ นะพอเต็มตาแหละพี่น้องพอได้แกงแล้ว นี่อีกอยู่ใกล้กันเนี่ยนั่งมองเดียวเก็บเอาเก็บเอา นี่อีกนานจังสีนี่แม่ เห็ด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 อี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 นี่สิได้แกงเนาะพี่น้อง พอได้แกงอยู่บาดถ้าเป็นแนวนี้ อ๋อนี่แม่นี่ซ้ำฝ่ามือเลย นี่ดอกเดียวก็อิ่มเลยนี่ เอามีดตัด ปุ๊บ ไปต่อ อืมมานะสิพอแกงอันนั้นอีก หม้องละสองดอกสามดอก ใส่อีกโพ้นอีก อืม เห็นบ่ จั่งซี้คงสิพอแกง นี่อีก นี่อีก อืม เนี่ยขี้สูดโอ้ นี่อีก เออจั่งซี้นะแหมเอออีก เออได้แหมปานเสียมวยจั่งซี้ได้แหม จั่งสิได้แกง อือ ใส่อีก จั่งซี้คงสิได้แกงเนาะ นี่อีก นี่นี่นี่อันนี้เห็ดถ่าน เอิ้นตามชื่อมันสีดำเอิ้นเห็ดถ่าน ขาวๆอยู่แต่ว่ายามเอาขึ้นมันสิสีดำพี่น้องเก็บออก นี่อีกเห็ดรังแหล เอิ้นเพิ่นเห็ดรังแหลนี่แหละเพราะหลังเพิ่นแหล่ๆ มาได้แล้วรวมกันแต่ละคนมารวมกันเห็นมาบัด ไปได้หลายได้น้อย อืม พูนรถมาหาเห็ดพูนได้บักหลายพี่น้องสองตารวมกัน เห็ดเฒ่าเห็ดหนุ่มนะครับ เตรียมพร้อมล้างที่บัด ก่อนสิล้างเอาเกลือใส่น้ำก่อน ละลายเกลือให้มันแข็งก่อนนะฮะเอามาล้างมันจังแข็งจัง เห็ดมันจังบ่มุนพี่น้องเวลาแกงเป็น แบบบ่มุนนะครับยังเป็นเห็ดเป็นดอกเป็นดอกอยู่สดกินแซ่บตันยังนะครับอ้าวเตรียมพร้อมล้างนะครับ พี่น้องพร้อม ล้างพร้อมสิแกงแล้วเด้อ เอาแกงแล้วนะครับน้ำมื้อแลงมากินน้ำกันพี่น้องมามามา เติมล้างแล้ว อ้าวเทลงเห็ด เทลงน้ำที่แช่ละลายเกลือไปนะครับ เพื่อบ่ให้เห็ดมันมุนนะครับ เตรียมพร้อมล้างแล้วนะครับไว้เจอกันตอนสดแกงเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ